ผม
เขียนทำแม่เพิ่นว่านี่
เนี่ย
อืม
เจ็ดห้าหนึ่ง
ตัวนี้แหละบอกให้เขียนให้แม่
อืม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เดินทางมาขอต่องวดของพ่อมากครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเจ็ดห้าหนึ่งกับหนึ่งสี่พี่น้อง เข้าเนาะอ่าอ่าห้าเจ็ดพี่น้องเกือบมันแตกสามตัวเด้อเจ็ดห้าหนึ่งพร้อมเนาะขั้นตัดหนึ่งเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดห้าเจ็ดทันทีได้เด้พี่น้องเนาะสำหรับพ่อมากเลขผีบอกครับผมแม่นจริงๆครับเนาะอามือนี้มาแล้วรอติดตามรับชมรับฟังนำกัน
กำลังนอนบ่ทันได้ลุกอยู่บาดนี้พ่อมาก
เอา
ตื่นตื่นพ่อมากมาแล้ว
เอาพี่น้อง ใครเข้ามาแล้ว
เออครับพี่ครับ
มาตามพ่อมากเลขผีบอกด้วยกัน
อ่อนบ่พอ
เป็นจังไดเราติดตาม
ได้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
รับชมรับฟังนำกันครับ
ข้าวเที่ยงยัง
อืม
พี่ตะนอน
มึงจะนอน
เอาพี่น้องเนาะ
เพิ่นบ่รู้ว่าออกตัวไหนดอกพี่น้อง
งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา
เขียนทำแม่ฉันเด้
อืม
กลุ้มใจไรเป็นยังนอกบัตรคือกลุ้มใจ
ผีมาบอกพี่น้อง
ย่างย่าง
ผีมาบอกเพิ่น
ผม
เจ็ด
ให้พ่อมากนั่งก่อนเนาะครับเนาะอ๋อพ่อมากนั่งที่นะครับอยู่ที่กับผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ
ห้าหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่เนี่ย
เพราะว่าคนว่าโตเขาก็
อืม
คัดตีเป็นเจ็ดนี่เป็นเข่าสามตัว
เขาขึ้นกับเพิ่นนะครับอยู่ที่ครับ
เข้าสามตัวคันแม่นว่าเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดจักจะคือหยัง
อืม สามตัวเลย
โอ้ยแม่นอีดีเด้เนาะ
อ่า
นาเซียวเจ็ดไทยๆเนาะ
อืม
อืม
คือกันเนี่ย
สามตัวเลย
มื้อเช้ามาซ้ำวางสิดิ
เฮ้ย
มือเช้ามาแล้วบ่พ่อ
เฮ้ยไปเลย
นั่งก่อนนั่งก่อน
มามามาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าพ่อ
เออ
ไปเลยโอ้ยเพิ่นสิแม่นคักแท้ให้เจ็ดหาหนึ่ง
เออ
คันแม่นอันอีกทั้งหนึ่งอ่ะเป็นเจ็ดหาเจ็ดทันทีเลยดิ
เออ
สามตัวแตกเลยดิ
เนี่ยโอ้ยแม่นอีดีเนาะขั้นขั้นเฮาสลาดจังหน่อยบ่ล่ะ
ว้าย ครับ
อืมโอ้ยเฮาบ่สลาดซะดี
โอ้ฉลาด
เออ
สองตัวเพิ่นไปหนึ่งสี่
เออ
ด้วยสลัด
เออ
เออเออ
โอ้
โอ้ยนายเด่น
ย
เออ
นายเด้นายนายเด้นายเด้บาดนี้
นายเด้ อเออเออ
ครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งนี่ล่ะพอมากไปเลยอันยับเขา
อืม
โอ้
ข้างในเด้อพอเด้อ
อืม
ข้างในพ่อแดดอยู่บุนี่เดี๋ยวหาตากล้องสิหามอง
เออให้ เออตากล้องสิหาหมองนั่งบ่ได้
อืมป้าโทษป้าโทษ
เมื่อ เมื่อนี่สิได้นั่งซุ่มกันได้ตากล้องอะไร
อืม
นั่ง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 
อ้าวไว้ให้ละพ่อ
อ่า
นั่งนั่ง
โอ้
เออ
จะให้
ป้าโทษ
กว้างเงือกเอา
นั่งไหน
เออ
ไว้
เออ
เอาไว้ละ
กวงกวงอยู่ดอกกันปะ
ไว้นี่ละบ่
เอาไว้
อืม
เอาแอบไปจังไว้พ่อเดี๋ยวพ่อจะไปเตะอีก
ละ
อืม
ป้าโทษป้าโทษ
อืม
แม่นเกินเหตุ
โอ้ยถ้ามันเอาเออเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดตุเพิ่นกับว่านใจเคียงกันคือกันเนาะ
เออ เออ
อุ้ยเฮาก็บ่เฮาก็บ่ลงให้เนาะ
ว่าถ้าได้สามตัวเลย
อืม
อุ้ย
เจ็ดหาหนึ่งเจ็ดหาเจ็ดโอ้ยจักสิเป็นหยังเป็นหยังเสียได้เยอะเลย
เออโอ้ยจะสิวางเลยแตกตึมบ่รู้เรื่องเลยบัดนี้
คือหยัง อืม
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 เออเออ
พ่อมากพ่อใจ
เออ
เจ็ดหาพ่อใจร้ายพี่น้อง
ครับอีที่ เออ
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 โอ
เออ
้
เราเป็นอย่างนักกว่า
เออบ่เป็นหยังดอกนะเอ้ามีของมาฝากพอ
อืม อ่าอ่าเอา
อ้าวนี่แนวอยู่แนวกินเฮา
อืมอืมอืมข้าวเที่ยง
อืม
อืมอ่าข้าวเที่ยง
พอดี
เอาเที่ยงเอาเที่ยง
บ่ดีมีข้าวต้มอืมพร้อม
อืม
อืม
เรียบร้อยนะอืม
โอ้
ว่าจังไหนเกาะ
เอ้า
ไป
ผู้ผู้ผู้ดันมาว่านับเต
มีโอ้ผู้นั้นบ่ได้มา
ผู้ใด
เออ
เออมีแต่นี่แหละผู้บ่ได้มานี่ล่ะ
ผู้ใดล่ะ
อืม
จันแหละ
โอ้
เออ
โอ้ช่อง
คัน
เออ
เห็นเท่าใดก็ถามหา
เอ
โอ้
เออพ่อเพิ่นเคยเห็นเพิ่นเคยเห็น
อ เออเห็นเห็นมาบ่
เออเออเออ
อ่า
คบกันก็เลยถามหา
อ่า
เออเดี๋ยวกลับมาพ่อตอนนี้ไปเกี่ยวยายหัวอยู่ว่าซั่นว่า
อืม เออ
อาจารย์สวยยางก่อนสิเนี่ย
เออ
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 โอ้
มาซึมว่าจังไหนเกาะ
ฮะ มาต้องวัดอะเต
ตองวดที่เพิ่นว่านี่มาซึมว่าจังไหน
เอาพ่อ เลย
สี่เจ็ดสี่เจ็ดด้วย
ป้า
นั
เออ่
นบาทนี่
ดพ่อ
โอ้
อย่างนับบาทสี่เจ็ดสี่เจ็ดมาได้ยิน
มาจากไหนพ่อจะมาว่า
มันซ้ำๆกันไหมมันว่าสี่เจ็ดสี่เจ็ดมาสิ
เออ
สองเที่ยเลย
โอ
สี่เจ็ด้สี่เจ็ดนี่ผู้ใดพ่อผู้ใดพ่อบอก
โอ้ยจักแต่หักผู้ชาย
โอ
ผู้ชาย
ผู้ชาย้ ผู้ชายมาก
อืม เป็นผู้ชายมาบอกอีกแล้ว
โอ้ ยังบ่ขึ้นบ่พ่อมื้อขึ้นนี่บ่อยู่
บ่ตอนที่ใกล้สิลุกนี่ละ
บางนึงนี่น่ะ
โอ้คอนจีแกล้ง
บ่วัง
มื้อเช้านี่
อยู่เศร้านี้
โอ้
คอนจีแกล้งคอนจีแกล้ง
คนที่แกล้งคนที่แกล้งอืม
วันสิแกล้งวะ อาจารย์สวัย
ผีเมซี่บ่มาติพอ
เอ้า แม่นสู้มาหยังอีกก็วางสิแล้ว
เออ
โอ้
เอาก็สี่เจ็ดสี่เจ็ดมันก็วางสิแล้ว
โอ้
โอ้
เจ็ด
ย
รอบนี้ยับ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดมันวางสิ
หืม
โอ้สี่เจ็ดสี่เจ็ด รอบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเด้อพี่น้องเอฟซี
เออ
ที่เจ็ดสี่เจ็ดบ่พอเฮ้ยจังไหนที่เจ็ดสี่เจ็ด
กดไลค์กดแชร์ไปนะคะ
เอาคักๆพอ ตัวไหนเกาะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
บอกได้คำเดียวว่าสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ โอ้เจ็ดสี่สี่เจ็ดโอ้กลับไปกลับมาเลย
อืม
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
บาดนี้ เออ เออเจ็ดสี่เจ็ด
อ่า
อืม
รอบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
มันมาหยังอีกเจ้
โอ้ อือ
เออก็บ่
เออ
อัน
มา
สัวหยังก็ว่าสิแล้ว
โอ้
เออ
อืม
เอากัน มันคักกันละ
โอ้
เขาก็ว่าเท่านั้น
โอ้
มันคักแล้วล่ะติ
เพราะเพราะว่าสัวหยังอีกเอาก็ ว่าบ่มันคักกันละว่าซั่น
เออคักเลี้ยวบัดนี้
โอ้
เออ
โอ้
ว่าใส่ละบัดนี้
รวยแล้วเนาะบาดนี้เจ้
เออ โอ้อืม เอานั่ง
มาคอนสิแกล้งมื้อมื้อเช้านี่บ่พ่อ
ครับ
ก่อนสิตื่นนี่บ่
ผมสิลุกแล้วผมลุกบ่ได้
เออ โอ้
เออ
มันบ่แกล้ง
โอ
โอ้้
อืม
มันบ่ได้แกล้งได้บ่ได้ลุก
เออ
แต่ว่าเห็นผู้ชายมาผู้หนึ่ง
พูดจักพูด ได้นะก็หักเสียงผู้เดียว
เออเสียงผู้เดียว
อืม
อืม
สูงมาอย่างอีกว่าติ
อืม
ว่างได้กับบัดนี้ ฮะ วางไหนต่อเกาะ ถามเขาวางไหนเกาะ
อัน ไม่ยังอันนี้ก็วางเสือ
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดสี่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 ว่าสิแม่โอ้ย
โอ้ สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่สี่สี่
อืม
สี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดสี่โอ้สามตัวตัวนี้
เออ เออ
อืม
โอ้สามตัวเลยบ่
จักแล้ว
โอ้
มันหนักกว่ารั่วๆ
โอ้มันบอกยังยำยำรัวๆเตี้ย
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่
โอ้บอกคักบอกเนี่ย
เอออันจะได้สามตัวเอาอยู่เสือไปใส่พี่น้องเมื่อเจออยู่นั่นพอพอดีสามตัว
เออ โอ้ มันออกไปเลย
<laughs>
อัน อันนี้มันฟ้องเดี๋ยวดึงกัน
นี่
เตี้ย
เออนี่ละ
โอ้
เออ
ตัวหาเนี่ยนะ
เออ
เออ
กูคือว่าใกล้แถวแต่
เออ
เออ
บัดมาว่าบ่ซื้อเลย
เออ เออ
โอ้
โอ
เออ้
พี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
ปาดโทษปาดโทษสุมาหยังอีกก็สันเด้
อืม เออ
เอาตั้งไว้ดี
โอ
เอ
เออ
้
อ
โอ้ขากล้องจีเฮียบ่พ่อ
เออ เออ
อืมธรรมดาเว้ย
ครับ เออ
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
บ้าน แขนแขนเลย
ปา ด
อืม
ผู้เพิ่นให้ เจ็ดหาหนึ่งมันสิแม่นคักแท้บ่มัน เข้าคักแท้พ่อ
ๆอันนี้ก็เขาก็ว่าแค่เดียวนี่ดิ
เออ
เต้
เออ แม่ง
อืม
เออ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เออ
เออ
อันสิบสี่ใกล้วะ
บ่ไกลเลย
บ่บ่ใกล้พ่อ
บ่ใกล้ติ
เออ
งาให้บ่ใกล้เลยบ่พอให้แว่เพิ่นว่า
เออ
บอกเขา
เออ
ที่แกล้งเขาก็ว่าบ่ได้
เออ
ค่ะเออ
อ่า
โอ้ผียาผียาผีปูนี่แกล้ง
อืม
อืมบัดผีไม่ซี่มาบ่แกล้งเลยจ้างป้างเลย
อืม
เออ
โอ้ยเฮียนนี่ดีที่สุดแล้วบ่ได้แท้
อืม อืมเออ
โอ้ผีภูมิอยู่เฮียน
เอาว่าบ่มีว่าสิบ่มีผู้ใดมาได้เบิ่งแต่นอนบ่อยากลุกเด้อ
เตี้ยโอ้
โอ คือ้สิบ่มีผู้ใดมาดอกติ
เออ
ไปดังหนึ่งสี่ละติ
กูนอนเล่นกันก็ซะแล้ว
เออ เอ
เออ
เอารอบนี้อย่าพลาดพี่น้อง
อ
ครับ
อย่าพลาด
อืม
อืมอืมมาแล้ว
เด็ดขาด แม่น
อืม
ผีมาบอก
อืม
เลขผีบอก
อืม
ครับ
มาแล้ว
อืม
เจ็ดสี่เจ็ด
อืม
เออ
ฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอาคักๆเนาะครับเนาะแล้วก็อ่า
เออ
ไปหาจิบจับลอตเตอรี่ได้ขั้นพอมากได้ขนาดนี้แหละปุ๊บปะโตเห็นบ่ล่ะครับเจ็ดหาหนึ่ง
อืม เนาะโอ้
เออ
โอ้ยครับมันเอาหนึ่งกับเจ็ดขีดหัวยายเล็กน้อยนี่
ย อืม
เอ
หัวไอ้สามตัวแตกปั้งครับ
อสามตัวเลยแล้ว
เจ็ดห้าหนึ่งนี่พ่อ
ตอนนี้ก็ เห็นว่าปราบเซียนตัวนี้
เออ เอาว่ายกไว้ตัวดูตัวเก่าคือคักขึ้นเนี่ยแต่พ่อเออไปจอดทางผุนก่อนพ่อไล่มาเออ
ว้าย เออ เออ
เออ
นี่อันนี้นี่นี่
อัน
นี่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 ครับ
นี่นี่เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเจ็ดห้า
เจ็ดหานี่ของแท้เลยครับ
งวดที่ผ่านมา
เอฟ ซีครับ
อืม
ของแท้ของแท้
โอ้
เขียนในแม่ล่ะว่าสั่นเพิ่นว่า
เออ โอ
<laughs>
้
เอาเสียก่อน
เออ
เสียนิ้วท่านว่ายังไงผู้ใดดอก
พี่โอ้
เออ
เตี้ยโอ้เทียก่อนจำได้อยู่เอามาบาน
เออ
อืมเจียก่อนเจีย
นี้พ่อ
เออ
ก่อน
อืมเทียก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวสิว่า
เออ
โอ
บ่เห็นเ
ครับ
้
จ็ดห้า
เออ
เออบาทนี้อันไหม
โอ
เออนี่
อันไหมอันไห้ม
เอา
อันใหม่นี่มาว่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่
งวดประจำวันที่
อันไม่กับสามตัวตัวเจ็ดโอ้มัน
สามสิบ
เออ
ตามแนวทางพ่อมากเลยพี่น้องเด้อเพื่อ
สามสิบธันวา
แม่น
สามสิบธันวาครับ
ส่งท้ายปีที่พ่อ
ส่งท้ายปีเลย
ให้ของขวัญสิพ่อ
จักแล้วสิฮู้จักหยัง
เอ้า เออ
เออ
ของผู้เฒ่าเนาะอยู่
โอ
เออ้
ซื่อๆตายๆ
เอ
เออ
อืมแต่ว่าเจ็ดสี่สี่เจ็ด
อ
อันอันนี้มันมา
อืม
คือมันบ่บอกเลยมันว่าย้ำๆไหม
อ
เออ
อืม
ืมว่ามาเว้าดูดู
เว้า
เออมันว่าเว้าดูๆเว้าย้ำๆ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืม
เออ
โอ้เป็นจังซั่นพี่น้อง
อ้าว
อืม
แล้วมันบ่เราบอกให้กลับพร้อมบ่หรือว่าจั่งใดน้อ
เนาะ รอบนี้มาเปียให้กลับพร้อมนี่นี่พ่อ
อืม
หึ
อืมเจ็ดสี่เจ็ดนี่ว่ะ
เว้าใหม่ดู
เข้าไปดอกที่บ้านนี่
เออเขาเลยสิพ่อ
โอ้ให้ว่าจะให้เครียดดีใจก็ให้มากดีใจแค่นี้
โอ้
โอ้
เออ
ให้มากดีใจจักเที่ยเนี่ย
ยฟังคำนี้กันไหมกันนะพ่อ
เออเออ
<laughs> ว่าจังไหนเกาะวางไหนเกาะให้มากดีใจจักหน่อยแน่วะที่
เออมันว่าดีใจมาโดนแล้วเนาะ
โอ้
เออ
เอารอบนี้อย่าดูเฉยๆเลยพี่น้องเด้อหยิบใบคนละใบสองใบ
เออ เออ ครับ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่
เออโอ้ยได้เพิ่งได้ยินคำนี้นะให้มากดีใจจักหน่อยเนี่ยนี่แม่
แต่ว่า
ก็ว่าท่านนั้นแล้วของมันบ่ทันได้ยินว่ามันเข้าจักเที่ยม
โอ
เออ
เออ้
อืม
อ๋อเจ็ดห้านะพ่อ
เออ อา
อืมโอ้
เอา
เอาที่แน่ๆเขา
อืม
ได้เอา
เขาฮ้องว่าจั่งใดก็พอ
อืม
อืม
จะ
เขาก็ว่าห้องเขาก็บอกเขาธรรมดานะ
อืม
เขาเขาว่าจั่งใดธรรมดาก็ได้
อืม
อ่าเขาก็ว่าเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด
โอ
สี่เจ็ดว่าจังซี่ไหม
้ เออ
เออเจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ
เอา
เออ
โอ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
้
อืมฟังเอาคักๆเนาะครับเนาะเพิ่
เออ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
นว่าจังได อืม
อืม
สี่เจ็ด
ครับอืม
นะคะ
เอา
อื
อืม
อืม
ม
เจ็ดสี่
อืม
เอากันอีหลีที่ความจริงว่า
โอ้ไม่ต้องเขียนตัวนี้ไม่แต่กระดาษ
เออ
ว่ามันมันทันออกบ่คือเงียบๆอยู่ก็ว่าจังซี่แห
ไม่ได้แค่
โอ
ล้ว
โอ้
ว่ามันเลข้บ่ถูกซั่นบ่
ฮะ
ว่าว่ามันเลขบ่ถูก
อ๋อ
โอ้บ่ได้แท้มันถูกแล้ว
อืม
จักแล้ว
โอ้ยเกือบ
เออ
บ่รู้จักนำผู้ใดละ
แตกสามตัวพุ่นแล้วเนาะ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่
อืม
อืม
เอ่อ
อืม
อัน
เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่
ครับ
คนมายืมเงินไปก็ว่า
อืม
คือสิให้บ่ให้จักเที่ยบักห่านี่ก็ได้
เออว่าโธ่ปล่อยเงินพร้อมไปที่ดีนี่
ว้าว
ว้ามีเงินร้อยเดียวละ
เขามายืมซ้ำ
เออ เออ
มายืมซ้ำบัด
เออ
คือสิให้เฮาหากบ่ให้จักเที่ย
โอ้
โอ้ยแล้วมันพอมากปล่อยเงินซะเด้ออยู่คือโพดเอาซะเนาะ
ยผู้ใดเนาะ เนาะเออ
มันเอา
ว่ามันถึงเลขคักกันวะ
เออ
มันเอาอันนั้นมา
อืม
กันไว้อันนี้มากันไว้ไหมก็สิว่ามัน
อืมครับผม
คือสิให้มันนักบ่ให้
อืม
เอาให้สวกให้มานะ
นี่
อืม
ครับอยู่ซี่ครับ
อืม
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
เอา
อืม
ฮะเอา
เอาพระหันมาทางพี่อยู่พ่อ
ว่าได้หันพุ่นแหม
อ่า
เอาใส่
อืม
อืม
อาหารไปทั้งพุ่นในใส่เนื้อไว้ก็ได้เออว่างไว้ในเอิกเจ้าของอันปั๊บ
เอา อืมเจ็ด ฟังเอาได้อพี่น้องเด้อเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ
สี่เจ็ด
ครับผม
อ่า
หมัดหมาดเลย
อ่าย้ำเอา
อ่า
อืม
อ่าพิจารณาเบิ่งเอา
อืม
อันเขาว่าเสียว่าให้ร้อยหนึ่งเขาบ่ให้จักเที่ย
เออ
อือคือสิ
อ่า
อ่า
ให้
ให้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมึงดูพอ
นี่ เออ
อืม
เออ
เป็นไงเป็นตะมันบ่โอ
อ่าเอา
เอา
้
สดมัน
โอ้ย
เขาเขา
มัน
อ่า
บ่เขาบ่ให้กะสิให้แท้ดอกเอา
อืม
อ่านั่น
ซะอืมเอา
อืม
โอ
โอ้ขอบคุณ
โศกโศ
้
ครับ
กมันหมานเด้
ครับ
ออีพ่อเอ้ย้
โอ
เออ
เจ็ดสี่เจ็ด
แตกตึมเนาะ
ให้มากดีใจยักเทียนะที
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
โอ้
เออ
โอ้ยก็ให้ก็ ก็ว่าตะกี้
เออ
ถามเพื่อนโลด
เออ
เออ
เพื่อนว่าเอ้ามันก็เปลี่ยนจั่งซี้ก็ใครอยู่
เออ
เคยได้เว้ากันอยู่
อืม
เออ
อันนี้เราบ่ว่าจักเที่ยแหม
อืม อ
โดนืแล้
มเ
โอ้
ว
ว่าเลขเข้าแล้วโอ้เจ็ด
ออ
เออ
ห้า
อ่
เอ
มันดีใจ
อครับผมอ้าวโศกโศกมันหมานครับ
าตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
เอฟ ซีครับ
ค่
เฮงๆปังค
อ้าวครับ
ะ
รับ
ผม
โอ
โอ้
้